สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ คันนี้ขายเงินสด 79,000 บาทนะครับ เป็น Honda City ZX นะครับ ปี 07 นะ Vtec นะ ตัวนี้เครื่อง Vtec แล้วนะ เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ตัวนี้จะเป็นเกียร์ CVT 7 สปีดนะครับ เปลี่ยนนุ่มมากๆนะ รอบไม่สูงแน่นอน ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ เกียร์เปลี่ยนปกติทุกเกียร์นะครับ คันนี้เครื่องแน่น แอร์เย็น เดินทางไกลสบายนะครับ City ZX นะท้ายสวยเหมือนกันนะ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีไฟท่อใบหนึ่งล้อ RE 30 ขอบ 15 นะครับ ฟิล์มรอบคันเพิ่งติดมาใหม่ จอ Android ครบนะครับ คันนี้บอดี้เดิมๆนะ หน้าหลังเดิมน็อตไม่เคยขยับนะครับ คันนี้บอดี้สวยจัด อ่ะผมวนให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ สีเต็มนะ ไม่มีตรงไหนที่เป็นตำหนิขัดสีเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าใสกิ๊กนะครับ สวยมาก 79,000 บาทนะ 07 Vtec ท็อปสุดนะ คุ้มมากๆนะครับ ใครหาอยู่รีบเลยนะครับลองดูภายในหน่อยนะสตาร์ทเลยครับ ลองสตาร์ทโอเค จอ Android ดูหนังฟังเพลง พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ อ่ะ อันนี้มีเกจวัด บอกอุณหภูมิด้วยนะครับ นี่ติดเพิ่มนะ ลองดูเครื่องยนต์หน่อยครับว้าเครื่องแน่นนะ เครื่อง Vtec ขับสนุกมากๆนะครับ ภายในคอนโซลก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ book service อยู่ครบ เกียร์เก็บของนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะแผ่นเกียร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์พวงมาลัยนะครับ สามารถปรับเป็น Paddle Shift ได้นะครับ7 สปีดนะ ขับมันแน่นอนนะครับดูส่วนอื่นกันนะครับเนี่ยซอกประตูเดิมๆหมดนะครับคันนี้บอดี้เดิมๆเลยนะครับ เหมือนกันดูด้านหลังหน่อยนะครับ ซอกเดิมๆนะคันนี้บอดี้เดิมๆนะเบาะหนังมีที่พักแขนด้วยนะครับ ข้างหลังกว้างนั่งสบายนะครับนะเป็นเบาะหนังแล้วผ้าหลังคาเนียนกริบล้อ RE 30 ขอบ 15 นะครับ ได้ล้อใหม่ยางใหม่ด้วยนะคันนี้น่าใช้มากท้ายเดิมๆนะท้ายเดิมๆอ่ะเปิดนี้หน่อย เดิมๆนะครับยาแนวเดิมๆหมดนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับอ่ะมาดูฝั่งนี้หน่อย ตัว Vtec แล้วนะครับ Vtec ตัวท็อปนะ CVT 7 Speed สภาพเนียนกริบประตูไม่เคยถอดนะครับดูฝั่งนี้หน่อย สภาพน่าใช้มากๆนะครับ มีจอติดอะไรครบล้อแต่งให้ครบเลยนะคันนี้คุ้มเลยนะครับวันที่เดิมๆมาดูด้านหน้าหน่อยภาษี69นะครับรถไม่มีที่ติเลยนะครับบอดี้สวยสีสวยนะ อ่ะ ดูบอดี้ก่อนนะ ฝาเดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เบ้าโช้คเดิมตะเข็บเดิมนะ ฝากระโปรงไม่เคยถอดแก้มไม่เคยถอดคานเดิมนะครับนี่ฝั่งซ้ายนะ อ่ะไล่มาดูฝั่งขวาเหมือนกันเลยนะครับ น็อตไม่เคยถอดเบ้าโช้คเดิมตะเข็บเดิมคานเดิมนะคานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิมๆนะ สวยๆเลยอ่ะดูเครื่องยนต์หน่อยไม่สั่นไม่เยิ้มควันไม่ไหลแน่นอนนะครับ ดูสภาพเครื่องยนต์เครื่องยนต์เดินนิ่งเดินเรียบนะครับเครื่องสมบูรณ์นะครับ น่าใช้มากๆนะครับ Honda City ZX 1.5 Vtec นะตัว Vtec ปี07 เกียร์ออโต้ CVT 7 สปีด พร้อม Paddle Shift นะครับเป็นตัวท็อปเบาะหนังล้อ RE 30 จอ Android พร้อมกล้องถอยหลัง ฟิล์มรอบคันอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ 79,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ไม่แพงนะ ได้ปี 07 ตัวท็อปนะครับ ใครสนใจรีบทักมานะครับ 096-7212211 แม๊กครับ ขอบคุณครับ